Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammie Sipo นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป makeup อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่ง makeup look รับวาเลนไทน์ก็จะเป็นลุค sweet pink นะคะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าลุคชมพูหวานๆให้ลุคคุณหนูเพื่อดี เพื่อเตรียมที่จะไปเดทในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าจะมีวิธีการแต่งยังไงนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยในคลิปนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นผิวที่ได้หลังจากลงกันแดดแล้วก็เซรั่มเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ จะมาลงงานผิวเป็นรองพื้นกันนะ วันนี้จะใช้รองพื้นเป็นตัว Chanel Ultra Le Teint ผสมกับ Dior Backstage ตัวนี้นะคะ ก็คือ Chanel Ultra Le Teint มันจะให้งานผิวที่ปกปิดกริบแล้วก็ควบคุมความมันอยู่ได้ตลอดวัน ส่วนตัว Dior Backstage นะคะ ตัวนี้มันก็จะให้งานผิวที่สวย glow นิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้มันก็จะ matte เกินไป แล้วก็ถ้าใช้ตัวนี้มันก็จะบางเบาแล้วก็มีความ glow เกินไปนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเอา2ตัวนี้มาผสมกันนะคะ วิธีการลงก็จะบีบรองพื้นทั้ง2ตัวลงบน หลังมือของเรานะ แบบนี้นะ อันนี้จะเป็นเนื้อของ Chanel นะคะ ส่วน Dior Backstage ก็ก่อนใช้ตัวนี้ก็ต้องเขย่าก่อน เสร็จแล้วก็บีบลงมานะ ตัวนี้จะสีเข้มกว่านะคะ ผิวของเรานิดนึงนะ ก็จะบีบลงมาแล้วพอเอามาผสมกันมันก็จะให้สีที่พอดีกับผิวเรา เกลี่ยให้เข้ากันนี้นะ เสร็จแล้วก็จะใช้นิ้วนะคะ เอามาแตะๆให้ทั่วหน้า จะใช้มือลงไปก่อนนะ จากนั้นเราจะใช้เป็นฟองน้ำ อันนี้จะเป็นฟองน้ำที่ชุบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาเกลี่ยให้มันเข้ากันดี อีกรอบหนึ่ง จะให้ดูความผิวนะคะ ผิวมันก็จะ เนียนขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็จะยังมีรอยดำอยู่นะ เพราะว่าผิวของเรามันไม่ได้เรียบเนียนแบบ ขนาดนั้นนะคะ มันก็จะมีรอยสิวรอยอะไรอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะมากลบด้วยคอนซีลเลอร์กันอีกทีนะ ลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ ก็จะแตะไปที่ใต้ตา แล้วก็กลบรอยดำด้วย จะจุดๆไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเกลี่ยอีกทีหนึ่ง ใช้ฟองน้ำ blend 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 ให้มันเข้ากันดีนะคะ ใต้ตาดำของเราแพนด้าก็คือ หายไปแล้วนะ ส่วนตรงที่เราจุดเป็นรอยดำไว้เราจะใช้นิ้วค่อยๆแตะๆๆๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ฟองน้ำเดี๋ยวมันจะดูดเนื้อคอนซีลเลอร์หายไปหมดเลย แล้วมันก็จะ ไม่สามารถปกปิดได้เนียนเท่ากับการใช้นิ้ว เราก็จะใช้นิ้วค่อยๆแตะๆๆไปนะคะ อันนี้ก็คือรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความเล่นแสง glow ๆนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงแป้งกันนะคะ แป้งวันนี้ก็จะใช้เป็นของกิโกะเมลาโนตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งสำหรับเซตรองพื้นนะ มันจะเป็นแป้งใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าด้วย มันก็จะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะคะ ทาไปก็มันจะช่วยให้ควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยเซตรองพื้นให้เมคอัพมันดูแบบว่า ติดไปกับหน้าเรา เสร็จไปประมาณนี้พอนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันก่อน เพราะว่าตอนนี้คิ้วของเราก็คือแหว่งอยู่นะคะ วันนี้จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของเคตัวนี้นะ ก็เขียนไปตามโครงคิ้วเลยนะคะ เราจะไม่เขียนโก่งมากเพื่อไม่ให้หน้าเราดูดุจนเกินไป จะเขียนแบบว่า ซอฟๆเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งเป็นสไตล์ลุคสาวหวาน คิ้วก็ได้แล้วนะ ต่อไปเราจะมา ลงแก้มกันนะคะ จะใช้เป็นสีชมพู พิงค์ๆนะ แบบนี้นะคะ ลงไป ก่อนที่หน้าแก้ม ใช้นิ้วแตะไปเลยนะคะ เราจะทำเป็นเหมือนแบบบัตตินนะ มันจะป๊อปหน้าแก้มของเราให้มันดูเด้งขึ้นมานะคะ แล้วค่อยใช้บัตเอามา blend เกลี่ยๆให้มันเข้ากัน ได้แล้วแก้มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็จะมาแต่งตากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มลงเป็นเบสตาไปก่อนนะ ใช้เป็นสีชมพูอ่อนประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น palette ของ Huda Beauty นะคะ จะใช้สีเป็นชมพูนี้นะ ลงเป็น base ให้ทั่วเปลือกตาไปก่อนนะ เสร็จแล้วจะใช้สีขาวอันนี้นะคะ ทาไปที่เปลือกตาด้านบนตรงใต้ท้องคิ้ว เพื่อเพิ่มความไบรท์ให้กับดวงตานะ ต่อไปเราจะมาคัดเบ้ากันแบบเบาๆนะคะ ก็จะใช้เป็นสีม่วงตุ่นๆแบบนี้นะคะ ในการคัดเบ้านะ ก็แตะๆมันลงมาแล้วก็คอนิดนึง จากนั้นก็จะใช้เป็นสี แดงอมน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะเอามาทาตรงปลายตา ทำให้เหมือนแบบว่าเขียนอายไลเนอร์เบาๆนะคะ นิดเดียวพอนะคะเพราะว่าเราจะไม่แต่งตาเข้มนะเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งเป็นลุค soft ใสนะคะแค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะนะคะจากนั้นก็ใช้แปรงนะเอามา blend ให้มันดูฟุ้งๆนิดนึงนะคะ เราจะ blend ไปทางปลายตานะจะไม่ได้ blend เข้ามาข้างในนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างมิติให้กับดวงตาให้ดวงตามันดูใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าจะไม่ให้เบ้าตาของเรามันดูลึกเกินไปถ้าเกิดเอามาทาตรงกลางมันจะทำให้สีตาเข้มแล้วเบ้าตาของเรามันก็จะดูลึกเกินไปแล้วมันก็จะดูไม่สดใสนะคะต่อไปมาทาสี glitter ตรงกลางตากันนะคะวันนี้จะใช้เป็นสีเทาอันนี้จะให้ glitter ที่สวยมากทาไปมันจะทำให้ตาของเราดูสว่างขึ้นด้วยนะจะใช้แปรงอันนี้นะคะในการ จิ้มอายแชโดว์ลงไปเพราะว่าตอนนี้อายแชโดว์มันจะหมดแล้วนะคะใช้นิ้วไม่สามารถจิกเนื้อสีมันมาได้ก็เลยต้องใช้แปรงแบบนี้แทน ก็พยายามแงะมันออกมานะคะ อาจจะต้องใช้ความพยายามในการแงะนิดนึงเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วเอามาทาตรงกลางตาเห็นไหมคะความวิ้งของมันก็คือแบบว่าวิ้งแบบพุ่งมากเลยนะคะทุกคน ทาแบบเน้นเฉพาะข้างล่างนะคะไม่ต้องทาขึ้นมาข้างบนเยอะ เสร็จแล้วเอามาทาตรง ใต้ตาด้วยนะสร้างกระพุ้งตาให้มันเป็น dolly eye ทาเป็นแบบ เส้นบางๆพอนะเฉพาะกระพุ้งตาแอบทาเลยมาที่หัวตานิดนึง ตามันก็จะดูแบบว่า ดูตื่นขึ้นดูแบ๊วใสขึ้นแบบนี้นะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาใช้ glitter อมชมพูทาทับไปอีกทีหนึ่งให้ทุกอย่างมันดูนัวขึ้นก็จะใช้ glitter สีชมพูอันนี้เป็นของนาตาชานะคะสีนี้นาตาชาดิโมนา อันนี้มันยังไม่หมดก็คือสามารถใช้นิ้วในการทาได้นะคะ ก็ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมเราใช้อายแชโดว์หมดแล้วมันเหลือเป็นหลุมเพราะว่าคือเรามือหนักนะคะเวลาจิ้มไปก็คือจิ้มไปเยอะมากเลยนะ แล้วก็ด้วยหน้าของเราที่มันโทรมมากเวลาเราแต่งหน้าเราก็จะแบบทาปกปิดเยอะมากเราก็จะใช้อายแชโดว์เปลืองมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ที่เราทาอายแชโดว์มันหมดเร็วแล้วมันก็เหลือเป็นหลุมๆแบบทุกๆคนสงสัยว่าเราใช้ยังไงให้มันเป็นหลุมเพราะว่าเราใช้มือหนักแล้วก็เราจะใช้อายแชโดว์หมดเร็วมากเลยนะทุกคนซึ่งมันก็เป็นการสิ้นเปลืองมากที่เราไม่สามารถแก้ไขได้นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ พร้อมซื้อใหม่นะถ้ามันหมดก็ไปซื้อใหม่นะคะอาจจะต้องเก็บเงินนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อความสวยเราก็ทำได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะตาเรา ต่อไปมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะคะมาสคาร่าคิ้วก็ใช้เป็นของเคสเหมือนเดิม เอามาปัดให้คิ้วมันดูฟุ้งๆแบบนี้นะแล้วก็ย้อมสีคิ้วให้เป็นสีน้ำตาลเข้ากับสีผมไปด้วยคิ้วมันก็จะดูแบบ soft ขึ้นก็จะให้ลุคที่หวานขึ้น กรีดอายไลเนอร์กันนะคะทุกคนอายไลเนอร์วันนี้ใช้เป็นของ Cosluxe เป็นแบบ magic eyeliner นะสีน้ำตาลเข้ม เราก็จะค่อยๆเขียนเป็นเส้นเล็กๆบางๆก็เขียน ปลายตาแบบนี้ให้มันดูแบบเฉียวขึ้นมาเส้นบางๆเสร็จแล้วก็ค่อยๆทาไป เราจะทาไปแค่ตรง ประมาณกลางๆตาพอนะจะไม่ได้ทาไปจนถึงหัวตาตรงนี้นะคะ ก็แค่นี้พอนะคะ ต่อไปมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยก็ดัด ดัดจากโคนไปถึงปลาย ปัดมาสคาร่านะก็จะปัดตั้งแต่โคน เราจะเน้นตรงโคนเวลาเน้นก็คือให้เอา มาสคาร่านะคะไปดึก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 ตรงโคนแบบนี้แล้วก็ปึ๊บพอมาปลายก็ มา contour กรอบหน้ากันเล็กน้อยนะสีน้ำตาล ค่อยๆ blend ไปให้มันแบบว่า ดูไม่ชัดเกินนะคะให้มันฟุ้งๆแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ contour สันจมูกแบบ แอบๆนะคะ อันนี้เราจะทำแบบเบามากเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากได้ดั้งที่พุ่งมากนะคะเพราะว่ามันจะเป็นลุคแบบใสๆนะคะก็จะแบบไม่ได้ contour อะไรชัดเจนขนาดนั้นประมาณนี้พอนะคะเสร็จแล้วมาปัดแก้มเพิ่มนะคะจะใช้เป็น palette ของ Hourglass สีชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะมาปัด เพิ่มเข้าไป อันนี้มันจะให้ความ วาวเล็กน้อยด้วยนะคะมันก็จะเหมือนทำให้หน้าของเรามันใส่ฟิลเตอร์ ปัดไปมันจะมีความนัวๆด้วยนะ ก็มาปัดไฮไลท์กันนะคะ ไฮไลท์วันนี้จะใช้เป็นของ MAC นะคะ อันนี้จะเป็นสี Metallic Petallic รุ่น Extra Dimension นะคะ อันนี้ก็คือมันจะหมดแล้วนะคะ เหลือตลับแบบนี้นะคะ เราจะใช้นิ้ว ในการ ดึงสีมันขึ้นมา อันนี้มันจะให้ glitter ประกายอมม่วงอมชมพูนะคะ ทาไป เดี๋ยวค่อยเอาแปรงมา blend อีกทีหนึ่งนะคะ ทาตรงกระจับปากนิดนึงด้วย ก็เอาแปรงนะมา blend ต่อไปมาทาลิปสติกกันนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้เป็นของ Gucci นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพู ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแท่งมันหักไปแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะใช้มือนะคะในการแตะสีมันออกมา แล้วก็ทา สีมันจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าเนื้อจะไม่แห้งนะ ให้เขาชุ่มชื่น ทาเป็นชั้นแรกเป็น base ไปก่อนของปากนะคะ มันจะให้สีชมพูที่แบบชมพูหวานๆแบบนี้นะ ทาเกินมานิดนึง เพื่อให้ปากของเรามันดูจืดๆนะคะ จะได้ดูแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่ ต่อไปใช้ลิปสติกเป็นของยิปแซงนะคะ อันนี้เป็นสีชื่อว่า Lang Her Culture นะคะ สีมันก็จะประมาณนี้นะ อันนี้มันจะให้ความแบบว่ากลอสๆนิดนึงนะ เนื้อมันจะฉ่ำๆ แต่ว่าก็จะเป็นสีแบบโทนเดียวกับสีของกุชชี่อันแรกเลยนะคะ เราจะเอาทาตรงข้างในปาก ให้มันดูแบบว่าชุ่มชื่นชุ่มชื่นนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาทาเป็นกลอสของลากาทับลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสีปากของเรา ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาเซตแป้งผสมรองพื้นทับกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันดู soft ลงนะคะ ดู blend เข้ากัน แล้วก็ทำให้ความ glow ของหน้าเรามันลดลงด้วย เราก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะ เป็นของ Chanel นะคะ Ultra Le Teint นะคะ จะใช้กับแปรงนะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่าบางเบาฟุ้งๆ เอามาทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ถ้าแบบ แอบทานะคะ บางๆพอนะ ตัวนี้มันก็จะให้ความเนียนเพิ่มขึ้นนะคะ ลุคที่ได้เป็นลุคสาวหวานนะคะประมาณนี้นะก็จะแบบมีความชมพู pink ปากชมพูแล้วก็ตาชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะถ้าชอบก็ไปแต่งตามกันได้นะคะแต่งง่ายๆมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาชมคลิปของเรา วันนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปด้วยนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรแบบว่าให้ทุกคนดูก็แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ